อาจารย์คะ เห็นสัญญาณของการแถลงที่บอกว่า โอ้โห มาเร็วเหลือเกินเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือจะเป็นความขยันหรืออะไรก็ตามทีนะแต่ผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ค่ะ
คือ ปกติการรายงานตัวเลขการจัดเก็บรายได้
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านการคลังของรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่านี้แต่ผมว่าปีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนพูดถึงด้วยความปริวิตกพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เขาก็เลยต้องโชว์ตัวเลข
ค่ะ
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขการจัดเก็บรายได้ครึ่งแรกของปีงบประมาณสิ้นสุดวันที่31มีนาคม
ค่ะ
นะเอาตัวเลขก่อนนะอันนี้ทางคุณพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกเอาตัวเลขจัดเก็บสุทธิก่อน
ค่ะ สุทธิก่อนค่ะ
สุทธิเนี่ยได้ 1,091,000 ล้านบาท
ค่ะ อันนี้มันสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าประมาณการคะ
เนี่ย เขาบอกว่าสูงกว่าเอกสารงบประมาณเนี่ยประมาณ 70,000 ล้าน
ค่ะ
หรือประมาณ 6.7%
อืม
อันเนี้ยเขาโชว์ก่อนเลยคราวนี้ไอ้ตัวไหนที่มันเก็บได้ดี
ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยกรมหลักๆก็จะเป็นกรมสรรพากร
กรมสรจะไม่ได้มากที่สุด
สัมปสามิตศุลกากรอันดับแรกที่ได้มากสุดคือสรรพากร
สรรพากรคราวนี้ไปดูข้างในที่มันมีการเก็บอะไรที่สูงกว่าประมาณการ
ค่ะ
เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ภาษีเงินได้นิติบุคคล
ค่ะ
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผมด้วย
<laughs> ของนุ่นด้วย
ซึ่งสูงขึ้นตามการขยายตัวของการนำเข้าแล้วก็กำไรของนิติบุคคลแล้วก็รายได้ของ เงินได้ของประชาชนที่เสียภาษีเงินได้ภงด 909491 จัดเก็บของกรมสรรพากรได้ทั้งหมดนะประมาณเท่าไหร่
จัดเก็บได้เยอะไหมคะอาจารย์
852,000 ล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้น 15.6% เมื่อเราไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
เนี่ยเพราะว่ามันเก็บได้เพิ่ม
ค่ะ
เขาเลยโชว์แต่ในกรณีของกรมสรรพสามิตเนี่ยโอเคแน่นอนมันต้องน้อยกว่าจัดเก็บได้
อันนี้
276,000 ล้านเอาตัวเลขกลมๆต่ำกว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ
ประมาณ 2% 1.8%
สาเหตุที่
แล้วก็ต่ำกว่าประมาณการประมาณ 6% เหตุผลไม่มีอะไรก็อย่างที่เราคุยกันมาภาษีสรรพสามิตน้ำมันน่ะ เดือนหนึ่งหายไปประมาณ 6,000 ล้านน่ะใช่ไหม
ค่ะ
3 เดือนก็ 18,000 อันเนี้ยแล้วก็หลักๆมาจากตรงนี้แหละ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าถ้าครบกำหนดแล้วเนี่ยจะให้เขาเก็บลดลงมาอย่างที่เคยเก็บนะเขาคงไม่อยากไม่ลดลงไปกว่านี้แล้วแต่ไม่มีแต่จะเพิ่มขึ้นอยากกลับไปที่เก่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่กลับไปที่เก่าคุณก็หายเดือนละ 6,000 6,000 6,000 6,000 เนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องลดลงแน่นอน
สะสมเรื่อยๆไปก็เยอะ
อ่ะโอเค
กรมศุลกากรค่ะอาจารย์คะ ปีนี้ที่จัดเก็บได้เนี่ยประมาณ 53,000 กว่าล้านบาทด้วยกันค่ะนี่คือหลักๆเนี่ย
เป็นไปตามประมาณการไหม
3กรมด้วยกันก็คือยังเป็นตัวเลขบวกอยู่ค่ะอาจารย์ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือ 5.4% ด้วยกันค่ะสำหรับกรมศุลกากร
คราวนี้เราดูเป็นภาพรวมอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่จริงมันยังมีรายการอื่นอีกอย่างเช่นรัฐวิสาหกิจนำส่งเงิน
ค่ะ
อันนี้ประมาณ 60,000 กว่าล้าน มากกว่าปีที่แล้วประมาณ 15%
ค่ะ
นะคงไปรีดไถมาจากรัฐวิสาหกิจแล้วยังมีอะไรอะไรกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันนะคราวนี้ถ้าเกิดดูเน็ตเนี่ยนะคือถ้าเป็นตัวเงินที่จัดเก็บประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทแต่มันต้องมีการหักภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรเนี่ยไปให้องค์กรปกครองท้องถิ่นอะไรพวกนี้สุทธิเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,90,000 ล้านบาท
อืม
ปีที่แล้ว 1,20,000 ล้านบาทปีนี้เก็บมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 70,000 ล้านบาท
ค่ะ
เอาละประเด็นอยู่ตรงนี้
ประเด็นก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์เพราะว่าเป้าหมายของการจัดเก็บรายได้ของปีนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้นะคะที่ตัวเลขนี้คือ 2.4 ล้านล้านบาท
อาจจะไม่ได้ถึงเป้าแต่จะไม่ผิดเป้ามากเหมือนปีที่แล้วปีแล้วเนี่ยผิดเป้าไป
อ๋อ
300,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ปีนี้อาจจะผิดเป้าไปถ้าเกิดเร่งมือหน่อยนะอาจจะผิดเป้าระดับประมาณไม่เกินแสนล้าน
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่ามันไม่ใช่เราอันนี้เรามองเฉพาะเรื่องรายได้
ค่ะ
นะแต่เวลาเรามองฐานะคือเขาพยายามจะบอกเราไง ว่าเฮ้ย ผมกลับมาเก็บรายได้ได้นะเว้ยไอ้ที่คุณห่วงเรื่องหนี้เรื่องอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ เออ
ถ้าเรามีรายได้เนี่ยเรื่องหนี้มันก็มีปัญญาใช้
ค่ะฐานะทางการคลังเราเป็นไงคะ
นะ แต่ฐานะคืออันนี้เรื่องใหญ่แล้วขี้เกียจพูดมากมันจะมีเรื่อง
ค่ะ
รายรับรายจ่ายในงบประมาณ
อ๋อ
มีรายได้เท่านี้มีรายจ่ายเท่าไหร่รายจ่ายปีก่อน ต้องบอกก่อนว่าดุลงบประมาณ
ค่ะ
รับกับจ่ายในงบประมาณนะ
ค่ะ
ขาดดุลประมาณ600,000 ล้าน
หู
ขาดดุลประมาณ600,000 ล้าน
ค่ะ
คือรับมา1.1 ล้านล้าน แต่จ่ายไป 1.7 ล้านล้าน
ค่ะ
นั้นติดลบประมาณ600,000 ล้านแต่ติดลบ600,000 ล้านก็ไม่เป็นไร เราก็กู้ ก็มีการกู้ชดเชยไป400,000 กว่าล้าน
กู้ชดเชยการขาดดุลเนี่ยเหรอคะ
เอาก็อย่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีขาดดุลก็กู้ไประหว่างทางไง
ค่ะแต่กู้จำนวนนี้มันสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนไหม
ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกัน
ถ้าตัวเลขของช่วงเดียวกันของปีงบประมาณ 52,000 กว่าล้านอันนี้
ไม่ กู้ในกู้ปีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คือดุลงบ ดุลเงินงบประมาณเนี่ย
ค่ะ
ขาดดุล600,000 ปีแล้วเนี่ยขาดดุลประมาณ
ค่ะ
580,000 ขาดดุลน้อยกว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ดุลนอกงบประมาณปีนี้เนี่ยขาดดุลมากกว่า
ค่ะ
นะปีแล้วเนี่ยขาดดุลประมาณ 28,000 แต่ในงบประมาณเนี่ยงบประมาณในปีนี้ขาดดุลไป 51,000 นั้นสุดสลับสรุปรวมความก็คือว่า ดุลเงินสด ทั้งในงบประมาณและนอกมาเขาเรียกว่าดุลเงินสด อันนี้ขาดดุลอยู่ประมาณ 660,000 ล้าน
ค่ะ
นะปีที่แล้วเนี่ยขาดดุลประมาณ 600,000 ล้านก็กู้ไป 400,000 ล้านเพราะฉะนั้นเงินสดจะขาดดุล ไม่พอเนี่ยถ้าไปกู้แล้วยังเหลือเนี่ยไม่พอเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าล้าน
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็ไปหยิบเงินคงคลังมาใช้เงินคงคลังมีประมาณ 5-6 แสนล้าน
ค่ะ
พอ drop ไอ้นี่ไป 200,000 กว่าล้านนั้นโดนเงินคงคลังปลายงวดมีนาปี 65เนี่ย
เหลือ
เหลือ
ค่ะ
360,000 ล้านปีที่แล้ว 350,000 นะสิ่งที่เขาพยายามจะบอกเราก็คือว่า เงินคงคลังคือกระแสเงินสดรับจ่ายของรัฐบาลทั้งหมดน่ะ ยังบวก
ค่ะ
ยังมีเงินอยู่ในแกะ
อ๋อ
แต่เงินที่จะมาทำให้มันอยู่ในแกะจะไปกู้เข้ามาอะไรอีกเรื่องนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่า 1รายได้เพิ่มขึ้นนะ รายได้เป็นไปตามประมาณการนะ
ค่ะ
2เงินคงคลังยังเหลือนะ
อืม
นะคุณไม่ต้องห่วงประมาณนี้แต่ก็อย่างที่เราพูด ว่าการฉายตัวเลขตรงนี้ เพื่อสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
ไม่ให้มันพูดอะไรกันไปมากกว่านี้